ก็ขอฝากนะครับผมนี่เลยครับ The Young Bachelor นะครับ and Single Ready Concert นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีทั้ง ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี Concert ท่านใดที่ยังไม่มีอยู่ในมือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทั้งแปดท่านนะครับแจกลายเซ็นนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกันนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณนรันรัตน์อานนท์นะครับ ซี เอ็ม โอ นะครับบริษัทออมทรัพย์จำกัดมหาชนนะครับและคุณเพิ่มสินนะครับ คุณเพิ่มสินเหฟ้าปัญญานะครับ Deputy of Production นะครับ Director นะครับ เป็นเกียรติที่บนเวทีนะครับมอบดอกไม้กับให้ให้กับเออ เอ เอฟ ทั้งแปดท่านด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับผม เรียนเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับผม ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ และสำหรับนะครับแฟนคลับทั้งหมดนะครับที่อยู่ตรงนี้และท่านใดที่ยังไม่มี ดี วี ดี คอนเสิร์ต ซี ดี เพลงนะครับสามารถซื้อได้ที่ในร้านแมงป่องนะครับและนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มี ดี วี ดี นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็แกะซีออกเลยนะครับเดี๋ยวมารับลายเซ็นนะครับจาก เอ เอฟ ทั้งแปดท่านด้วยนะครับและในโอกาสนี้นะครับขอผมขอเรียนเชิญนะครับคุณอิสเลศนะครับจิราธิวัฒน์นะครับผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับให้เกียรติเวทีเพื่ออมอบดอกไม้ด้วยนะครับผมกราบเรียนเชิญครับ ดอกไม้ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับด้วยสักครู่หนึ่งนะครับท่านใดที่มี ดี วี ดี มี ซี ดี อยู่ในมือแล้วนะครับเดี๋ยว เอ เอฟ ทั้งแปดท่านนี้นะครับจะร่วมแจกลายเซ็นและถ่ายภาพร่วมกับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ เตรียมตัวทางด้านนี้เลยนะครับผมมาเป็นกลุ่มย่อยๆเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับผม เตรียมตัวได้เลยนะครับทางด้านนี้นะครับแล้วก็ ยื้อเวลาให้คุ้มนะครับอย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มที่กันเลยนะครับแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่มี ดี วี ดี นะครับติดต่อกับพนักงานของเราทันทีเลยนะครับร่วมถ่ายภาพรับลายเซ็นได้เลยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณอิสเลศนะครับจิราธิวัฒน์นะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสฝ่ายการตลาดนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับที่ได้ให้เกียรติมาในครั้งนี้นะครับขอบคุณนะครับคุณนรัตน์อานนท์นะครับ ซี เอ็ม โอ บริษัทออมทรัพย์จำกัดมหาชนนะครับขอบคุณคุณเพิ่มสินนะครับเหมือนฟ้าปัญญา Deputy of Production นะครับ Director นะครับบริษัทออมทรัพย์จำกัดมหาชนเช่นเดียวกันนะครับที่ได้ให้เกียรติบนเวทีนะครับขอบคุณทั้งสามท่านครับผม และในช่วงนี้นะครับ ทุกคนรอคอยอยู่นะครับที่ได้รับลายเซ็นและถ่ายภาพร่วมกับทั้งแปดท่านนะครับจากบนเวทีก่อนใช่ไหมครับจะถ่ายภาพบนเวทีก่อนใช่ไหมครับ อ่านะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับใครอยากถ่ายรูปบนเวทีทั้งแปดท่านนะครับตอนนี้ก็ได้เลยนะครับยังไม่มี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวรับทางด้านข้างนี้เลยนะครับจากพนักงานของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ทั้งแปดท่านนะครับเซ็นลายเซ็นบนเวทีเลยแล้วกันนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอจัดสถานที่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปบนเวทีก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวอ่าเชิญทั้งแปดท่านนั่งก่อนได้เลยครับผมเดี๋ยวผมขอจัดสถานที่นิดนึงนะครับเพื่อสะดวกในการ แจกลายเซ็นร่วมถ่ายภาพนะครับผม ท่านใดยังไม่มีดีคอนเสิร์ตนะครับมาหาผมก็ได้นะครับผมมีเพียบเลยครับตรงนี้แต่ไม่ได้แจกฟรีนะครับมาเลยครับท่านอยากอยากได้นะครับ ท่านใดอยากได้ดีวีดีคอนเสิร์ตตอนนี้นะครับหรือท่านใดที่มีอยู่ในมือแล้วนะครับผมซื้อเตรียมกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็แกะซีลนะครับ ถ้าเซ็นบนซีลเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกแกะทิ้งนะครับแต่เซ็นที่ปกครับไม่มีทางแกะทิ้งแน่นอนนะครับ ครับสำหรับท่านลูกค้าที่มีดีวีดีในมือแล้วนะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับทยอยมานะครับผมแล้วก็ ครับท่านใดที่ยังไม่มี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับติดต่อด้านในเลยนะครับใบเสร็จอย่าลืมนะครับใบเสร็จของทุกท่านนะครับเขียนชื่อผมมีรางวัลให้เดี๋ยวจะมอบให้จาก เอ เอฟ ทั้งแปดท่านเลยนะครับผม พอไหมครับนั่งพอไหมครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ซื้อ ดี วี ดี อันนี้ไปนะครับสำหรับคอนเสิร์ต The Young Bachelor นะครับ at Single Lady Concert นะครับด้านใน Special Feature นะครับซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับคนสำคัญคืนสำคัญนะครับซึ่งเป็นเพลงพิเศษเลยนะครับก็ท่านใดที่อยากได้ล่าสุดตัวนี้นะครับซื้อได้ใน ดี วี ดี นี้เท่านั้นนะครับใน ดี วี ดี นี้เท่านั้นนะครับท่านใดที่ยังไม่มีและอยากได้เพลงนะครับตัวใหม่ล่าสุดตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้นะครับใน ดี วี ดี นี้จะมีนะครับเป็นซิงเกิลพิเศษนะครับมิวสิกวิดีโอคนสำคัญคืนสำคัญพร้อมด้วย วาย บี และ เอส แอล Fashion Show นะครับซึ่งเป็นแฟชั่นโชว์ที่มีอยู่ในเฉพาะ ดี วี ดี คอนเสิร์ตนี้เท่านั้นนะครับ สิบแปด นะครับนักล่าฝันนะครับกับ เอ เอฟ ของเรานะครับที่เล่นคอนเสิร์ตล่าสุดตรงนี้นะครับที่คุณนะครับจะสามารถซื้อได้ในรูปแบบของ ดี วี ดี นะครับตัวอย่างอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับสิบแปดท่านด้วยกันนะครับ เราให้เวลาคุณได้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าให้โอเคต่อแถวกันเข้ามาแล้วกันนะครับจะได้รวดเร็วนะครับผม เซ็นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับด้านในนะครับจะเซ็นที่แผ่นเซ็นที่ปกเซ็นที่ booklet ด้านในด้วยนะครับจะเซ็นที่หน้าผากก็ได้อ่ะไม่ใช่ ปกเสื้อได้ครับจะเซ็นที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณค่ะใครชอบนะครับผม ด้านในมี booklet นะครับให้เซ็นได้เลยเซ็นที่แผ่นก็ได้ครับโอ้โหแกะดูทีไรชื่นใจทุกทีมีลายเซ็นด้วยแปดคนเลย นะครับ เดินเลยนะเซ็นเสร็จเดินเลยนะครับผม ไม่หนำใจครับเซ็นแผ่นเดียวไม่หนำใจเหมาอีกสิบแผ่นยินดีด้านในครับผมในร้านแมงป่องเลยนะครับ